สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในภาคเรียนที่ 2 นะคะ ปีการศึกษา 2564 ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงวิชาภาษาไทยนะคะ ใน EP ที่ 1 นี้นะคะ ครูก็จะสอนในเรื่องของคำคล้องจองนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 1 นะคะ นักเรียนบอกความหมายของคำคล้องจองได้ค่ะ ข้อที่ 2 นักเรียนยกตัวอย่างคำคล้องจอง 1 พยางค์ได้ถูกต้องค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคำคล้องจองหมายถึงอะไรนะคะคำคล้องจองก็คือคำที่มีสระเสียงเดียวกัน หรือคำที่มีสระและตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะ ข้อสำคัญในการแต่งคำประพันธ์ทุกชนิดคือคำคล้องจองค่ะ ผู้ฝึกหัดแต่งต้องฝึกฝนเรื่องการเลือกคำที่มีความหมายคล้องจองกัน มีความไพเราะด้วยพยัญชนะ เสียงสระควรมีความหมายเจาะจงกินใจได้ลึกซึ้งด้วยนะคะ นี่คือสาเหตุนะคะว่าทำไมในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เราจึงต้องเรียนเรื่องคำคล้องจองกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเราจะนำไปเรียนในเรื่องของการแต่งกลอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปการสอนกันเลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจดูคลิปการสอนด้วยนะคะ เพราะหลังจากการดูคลิปนะคะ ครูฝนก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำค่ะ
คำคล้องจอง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำคล้องจองกันนะคะ น้องๆ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ กล้าวกำลังทำอะไรอยู่น่ะ
ทำการบ้านวิชาภาษาไทยครับ แต่กล้าวไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยครับ
กล้าวไม่เข้าใจเรื่องอะไรล่ะ
กล้าวไม่ค่อยเข้าใจเรื่องคำคล้องจองอะครับ
ไม่ยากเลยกล้าว เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะ คำคล้องจอง คือคำที่มีเสียงสระเดียวกัน และถ้ามีตัวสะกดจะต้องอยู่ในมาตราเดียวกัน คำคล้องจองในคำประพันธ์ เรียกว่า สัมผัส ซึ่งคำคล้องจองนั้นมีอยู่หลายประเภทด้วยกัน แบ่งออกเป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสามพยางค์และคำคล้องจองสี่พยางค์ เรามาเริ่มดูกันที่คำคล้องจองประเภทหนึ่งพยางค์ก่อนเลยนะ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์คือคำที่ออกเสียงครั้งเดียว มีเสียงสระเดียวกัน มีมาตราตัวสะกดเดียวกัน ส่วนรูปและเสียงวรรณยุกต์ต่างกันได้ คำคล้องจองประเภทสองพยางค์นั้น คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะสัมผัสกับคำแรกของกลุ่มคำถัดไป หากเป็นกรณีที่กลุ่มคำคล้องจองประเภทสามพยางค์และสี่พยางค์นั้น คำสุดท้ายของกลุ่มคำแรกจะสัมผัสกับคำแรกหรือคำที่สองของกลุ่มคำถัดไปจ้า
กล้าวยังไม่ค่อยเข้าใจเลย พี่กิ่งยกตัวอย่างคำคล้องจองให้กล้าวฟังหน่อยสิครับ
ได้สิจ๊ะ เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ฟังทีละประเภทนะ เริ่มกันที่ประเภทหนึ่งพยางค์ก่อนเลยแล้วกัน ตัวอย่างคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ก็เช่น ลิง ยิง คำว่าลิงจะคล้องจองกับคำว่ายิง คำว่าวิ่ง กลิ้ง คำว่าวิ่งจะคล้องจองกับคำว่ากลิ้ง คำว่าหญิง จริง คำว่าหญิงจะคล้องจองกับคำว่าจริง คำว่าอิน หิน คำว่าอินจะคล้องจองกับคำว่าหิน และอีกหนึ่งตัวอย่างคือคำว่าเหมือน เรือน คำว่าเหมือนจะคล้องจองกับคำว่าเรือน ต่อมาเรามาดูตัวอย่างคำคล้องจองสองพยางค์กันต่อเลยนะ ก็เช่น บาปบุญ คุณโทษ คำว่าบุญจะคล้องจองกับคำว่าคุณ คำว่าตอบแทน แฟนเพลง คำว่าแทนจะคล้องจองกับคำว่าแฟน นักเรียน เขียนอ่าน คำว่าเรียนจะคล้องจองกับคำว่าเขียน คำว่ามองดู ปูม้า คำว่าดูจะคล้องจองกับคำว่าปู และคำว่า ผ้าขาว สาวสวย คำว่าขาวจะคล้องจองกับคำว่าสาว
อ๋อครับ
ต่อมาเรามาดูคำคล้องจองประเภทสามพยางค์กันนะ ตัวอย่างเช่นคำว่า มีความรู้ เชิดชูเราคำว่ารู้จะคล้องจองกับคำว่าชู คำว่าไม่ย่อท้อ รอเวลาคำว่าท้อจะคล้องจองกับคำว่ารอ ทำความดี มีน้ำใจคำว่าดีจะคล้องจองกับคำว่ามีคำว่าคำสอนพ่อขอจำไว้คำว่าพ่อจะคล้องจองกับคำว่าขอ และอีกหนึ่งตัวอย่างสำหรับคำคล้องจองสามพยางค์คือคำว่าทำการบ้านงานมากมายคำว่าบ้านจะคล้องจองกับคำว่างาน
พี่กิ่งแล้วคำคล้องจองประเภทสี่พยางค์ล่ะครับ
ได้จ้าเรามาดูคำคล้องจองประเภทสี่พยางค์กันต่อเลย ก็เช่นคำว่าตักข้าวใส่จานงานบ้านมากมายคำว่าจานจะคล้องจองกับคำว่างานคำว่าคนไทยใจดีมีน้ำใจมากคำว่าดีจะคล้องจองกับคำว่ามีเช่นเดียวกันจ้า กล้าวลองช่วยพี่คิดสิว่ามีคำคล้องจองอะไรอีกบ้างที่มีสี่พยางค์
คำว่าเจ้าแมวน่ารักมันทักทายฉันคำว่ารักจะคล้องจองกับคำว่าทักครับ
กล้าวเก่งมากจ้า เรามาดูกันต่อที่คำว่าค่ำมาจับหนูชอบขู่เสียงดังคำว่าหนูจะคล้องจองกับคำว่าขู่ และตัวอย่างสุดท้ายคำว่าลำบากตรากตรำทำมาค้าขายคำว่าตรำจะคล้องจองกับคำว่าทำจ้า
กล้าวเข้าใจแล้วล่ะครับพี่กิ่ง
เป็นยังไงบ้างคะน้องๆพอจะเข้าใจกันบ้างไหมคะ ถ้ายังเรามาทำแบบทดสอบเพื่อเพิ่มความเข้าใจกันดีกว่าค่ะถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างเพื่อพบกับกิจกรรมตะกร้าแสนสนุกได้เลยค่ะ น้องๆ คะเรามาดูกันต่อดีกว่าค่ะว่ากิ่งเขาจะมีอะไรแนะนำกล้าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำคล้องจองอีกหรือเปล่า นี่กล้าวรู้หรือเปล่าว่าเมื่อเรานำคำคล้องจองไปแต่งเป็นคำประพันธ์เราจะต้องเรียบเรียงให้คำคล้องจองสัมผัสกันตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ที่เราเลือกแต่งซึ่งจะมีชื่อเรียกตามคำประพันธ์บทนั้นๆตัวอย่างเช่นเมื่อเรานำคำคล้องจองไปแต่งเป็นกาพย์ยานี11เราจะต้องแต่งให้คำคล้องจองสัมผัสกันตามลักษณะบังคับของกาพย์ยานี11เป็นต้นจ้า
เหมือนกับกาบยานี11บทนี้ใช่ไหมครับ มารยาทที่งดงาม ขอเอ่ยถามคืออะไร งามกายวาจาใจ สมควรให้เอ่ยคำชม กายงามตามสมัย ฝึกวินัยให้เหมาะสม ลุกนั่งระวังล้ม น่าชื่นชม งามสง่า ซึ่งคำว่างามคล้องจองกับคำว่าถาม คำว่าไรคล้องจองกับคำว่าใจ คำว่าชมคล้องจองกับคำว่าสม คำว่าสมัยคล้องจองกับคำว่าใน และคำว่าสมคล้องจองกับคำว่าล้มครับ
ใช่แล้วจ้ะ คราวนี้กล้าเข้าใจเรื่องคำคล้องจองแล้วใช่ไหม
กล้าวเข้าใจแล้วล่ะครับ
ดีมากจ้ะ ถ้าอย่างนั้นรีบทำการบ้านสิ จะได้เสร็จเร็วๆ ตอนนี้น้องๆก็คงเข้าใจเรื่องคำคล้องจองกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเช่นนั้นเรามาทดสอบความรู้ความเข้าใจกันสักนิดนะคะ กับกิจกรรมฉายเดี่ยว ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้เลยค่ะ น้องๆ คะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว อย่าลืมนำความรู้เกี่ยวกับคำคล้องจอง ไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คาบเรียนต่อไป สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราดูคลิปจบไปแล้วนะคะ ก็สรุปเรื่องคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ได้ดังนี้นะคะ ครูก็มีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูนะคะคำคล้องจองนะคะ เราจะสังเกตจากนะคะ เราจะสังเกตจากสระนะคะ สระจะต้องเป็นสระเสียงเดียวกันนะคะ แล้วก็สังเกตที่มาตราตัวสะกดนะคะคำว่ากินอยู่ในแม่กนนะคะ ไม่จำเป็นต้องสะกดด้วยนอหนูทั้งหมดนะคะ เนื่องจากว่าแม่กนนะคะ แม่กนมี พยัญชนะที่ออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเนี่ยได้ตั้งหลายตัวนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะก็คือคำว่ากัดนะคะ นักเรียนก็สังเกตจาก สระนะคะ และมาตราตัวสะกดนะคะ จะมีสระและมาตราตัวสะกดเหมือนกันนะคะ แบบนี้เราเรียกว่าคำคล้องจองนะคะ ตัวอย่างที่3นะคะ มีการใช้สระอนะคะ และสะกดด้วยบอใบไม้ ซึ่งบอใบไม้อยู่ในแม่กบนะคะ นักเรียนพอเข้าใจใช่ไหมคะ อันนี้เป็นคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ เดี๋ยวเราลองไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่1นะคะ เป็นเรื่องของคำคล้องจอง1พยางค์นะคะ เราจะยังอยู่ในเรื่องของคำคล้องจอง1พยางค์ก่อนนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำคล้องจองต่อจากคำที่ครูกำหนดให้นะคะ ตรงนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ ข้อที่1นะคะ ครูกำหนดคำว่ารักมาให้นะคะ ให้นักเรียนสังเกตนะคะจากสระและมาตราตัวสะกดนะคะ ว่าอยู่ในมาตราตัวสะกดเดียวกันหรือไม่นะคะ ให้นักเรียนเขียนต่อเพิ่มมาจากที่ครูกำหนดอีก3คำนะคะ มีทั้งหมด5ข้อนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะ และส่งเข้าอัลบั้มส่งงานวิชาภาษาไทยเหมือนเคยนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยก่อนส่งด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใน EP ที่2นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ